สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียด กับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ผมก็นำเอาพระเครื่องยุคแรกของวัดห้วยมงคล หลวงพ่อทวดพิมพ์เตารีดเนื้อว่านกากยายักษ์รุ่นกำลังสองสามทวดของวัดห้วยมงคลออกเมื่อปีพ.ศ. 2513 นำมาให้ได้ชมนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของพิมพ์พระ ขยายภาพขึ้นมาก็จะเห็นความคมชัดของพิมพ์พระนะครับ ลักษณะมิติความหนาของพิมพ์พระ ในวันนี้ก็ นำเอาหลวงพ่อทวดนะครับ พิมพ์เตารีดรุ่นกำลังสองสามทวดนะครับนำมาให้ชมความคมชัดลักษณะรายละเอียดของพิมพ์พระขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นมิติความหนาของพิมพ์พระเศียรขององค์พระมีลักษณะมนกลมหน้าผากโหนกนูนตาทั้งสองข้างเป็นร่องลึกนะครับจมูกสูงหนาโหนกแก้มสูงก็จะมองเห็นมิติความหนาของริมฝีปากบนแล้วก็ริมฝีปากล่างลักษณะมิติความหนาของปลายคาง ลักษณะมิติความหนาของใบหูทางด้านข้างซ้ายขององค์พระ ลักษณะมิติความหนาของใบหูทางด้านข้างขวาขององค์พระนะครับ สังเกตที่ด้านหน้าของหลวงพ่อทวดก็จะมีกระดุมหลวงพ่อทวดฝังอยู่นะครับ ก็จะมีคราบที่เกิดขึ้นนะ ด้านหน้าก็จะเป็นกระดุมทองฝาบาทนะครับ ความคมชัดลักษณะของเข่าขวาโค้งมนนูนนะครับ ลักษณะของเข่าซ้ายโค้งมนนูนที่ฐานขององค์พระฐานบัวความมองไงก็จะมองเห็นมิติความหนานูนของกลีบบัวแต่ละกลีบนะครับ ก็เป็นการนำเอาพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการผ่อนคลายความเครียดนะครับ ขยายภาพขึ้นมาถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ละก็จะมองเห็น รายละเอียดนะครับ ความคมชัดของ พิมพ์พระได้ชัดเจนแตกต่างกันไปนะครับ ก็เป็น พระเครื่องยุคแรกครับของวัดห้วยมงคลนะฮะ แต่ละมุมท่านก็จะมองเห็น รายละเอียดนะครับ ความคมชัดของ พิมพ์พระได้ชัดเจนแตกต่างกันไปนะครับ แต่ละคนนั้นก็มีจุดสังเกตนะครับ มีจุดที่ ให้ความสนใจแตกต่างกันไปนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะนะครับรายละเอียดที่ ด้านหน้าของ พิมพ์พระนะครับ ดูแล้วก็เพลินนะฮะ ที่ด้านหลังของ องค์พระนะครับก็จะฝังด้วยกระดุมเงินนะครับ ความคมชัดของ กระดุมเงินพระองค์ก็จะมีความคมชัดแตกต่างกันไปนะครับ สังเกตก็จะมองเห็นลักษณะของ มวลสารเนื้อว่านนะครับ ก็จะเป็น เนื้อว่านดินกากยายักษ์นะครับมองไปแต่ละมุมแต่ด้านก็จะมองเห็น ลักษณะนะครับรายละเอียดของ พิมพ์พระนะครับ มองจากด้านข้างก็จะมองเห็นลักษณะมิติความหนาของพิมพ์พระแล้วก็รายละเอียดนะครับที่บริเวณขอบด้านข้างของ พิมพ์พระนะฮะ ก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับไปดูไปชม รายละเอียดของ พิมพ์พระมากที่สุดนะครับก็จะมองเห็นลักษณะของ มวลสารเนื้อว่านแล้วก็จะมีลักษณะของแร่นะครับที่อยู่ที่องค์พระนะครับ ดูแล้วก็เพลินนะฮะ ก็เป็นการ ใช้เวลาเล็กน้อยครับนำเอาพระที่ ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะครับ ในวันนี้ก็ได้มีโอกาสครับ นำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาดูมาชม พระเครื่องยุคแรกของวัดห้วยมงคลนะครับ หลวงพ่อทวดรุ่นกำลังสองพิมพ์ตัวเลขเนื้อว่านดินกากยักษ์สามทวด ก็จะเป็นพิมพ์ที่แจกกรรมการนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมหรือชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมมาติดตามมาผ่อนคลายความเครียดด้วยกัน ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับผมครับสวัสดีครับ